บอกว่าน้องเก้าเดือนหายใจครืดคราดเฉพาะตอนกลางคืนน้องไม่มีน้ำมูกนะคะน้องเพิ่งเป็นเป็นช่วงอากาศเย็นจริงๆต้องบอกว่า <coughs> เวลาที่เด็กอะค่ะ คือเวลาที่อากาศเย็น เวลาที่หนาวหรือว่ามีความชื้นในอากาศค่ะลดน้อยลงหรือโดยเฉพาะตอนกลางคืนจะทำให้โพรงจมูกของเด็กเองค่ะมีการปรับตัวให้มันเหมาะสมกับสภาวะอากาศแบบนั้นในบางทีอาจจะเจอว่าน้องค่ะมีการที่ครืดคราดหรือบางคนค่ะก็คือแบบมีลักษณะเหมือนแบบมีน้ำมูกอะไรพวกนี้เกิดขึ้นได้นะคะเนาะถ้าสมมุติว่าเราหาเจอว่าน้องมีสภาวะแบบนี้จริงๆก็น้ำเกลือหยดจมูกค่ะช่วยได้เลยน้ำเกลือหยดจมูกนะคะในตอนกลางคืนตอนก่อนนอนอะไรเงี้ยอันนี้พอช่วยได้เลยนะคะเนาะอืมถ้าเราหยดแล้วนะคะบางทีคือแค่หยดน้องก็หายใจโล่งแล้วอันนี้ก็ไม่ต้องกังวลอะไรใดๆแต่อีกอันนึงคือดูนิดนึงเนาะถ้าสมมุติว่าเป็นแค่ตอนนอนในห้องดูเรื่องฝุ่นดูเรื่องไรฝุ่นเพราะปูที่นอนบ่อยๆอย่าให้มีตุ๊กตาอย่าให้มีหมอนอย่าให้มีเฟอร์นิเจอร์อะไรเยอะนะคะเนาะบนที่นอนลูกอย่างเงี้ยค่ะเพื่อลดปัจจัยการกระตุ้นทั้งหมดที่อาจจะทำให้ลูกของเราค่ะมีการหลั่งน้ำมูกหรือว่าครืดคราดได้ลดการ บางคนคือแบบมีแมลงสาบบางคนมีขนสัตว์ในบ้านเนี้ยค่ะก็อาจจะทำให้เป็นปัจจัยกระตุ้นทำให้มีน้ำมูกมีการสร้างหรือว่ามีการครืดคราดอะไรพวกนี้ได้ก็ลองปรับแก้ดูนะ